ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic นะครับ Honda Civic ปี 2016 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าก็คืออาการเบื้องต้นก็คือลูกค้าเติมสารทำความเย็นได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม Honda Civic นะครับ Honda Civic Honda Civic ปี 2016 นะครับ วันนี้มาด้วยอาการนะครับ น้ำยาแอร์ไม่มีนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ตามคอมเพรสเซอร์ตามข้อต่อต่างๆ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ช่างเพชรคาดว่า <coughs> น่าจะเป็นอีวา รั่วประมาณ 80%นะครับ แต่รุ่นนี้ ถ้าจะยาวนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะต้องรื้อ เยอะพอสมควรนะครับ ช่างเพชรดูแล้วว่าจะแยกชิ้นมันแยกไม่ได้นะครับ น่าจะต้องยกคอนโซลนะครับกับ Honda Civic 2016 นะครับ รุ่นนี้ช่างเพชรดูแล้วนะครับ แยกชิ้นไม่ได้นะครับแรกช่างเพชรคิดว่าจะแยกชิ้นได้เหมือนกับ พวกซิตี้พวกอะไรนะครับ แต่ว่า ช่างเพชรดูแล้วต้องยกคอนโซลนะครับ งานงอกแล้วครับ ช่างเพชรไม่ได้แจ้งลูกค้าว่าต้องยกนะครับ ช่างเพชรประเมินราคาให้ลูกค้าแบบว่า แยกชิ้นออกด้านข้างนะครับ แต่รุ่นนี้ช่างเพชรดูแล้วน่าจะต้องยกคอนโซลนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรหรือประมาณ 10%นะครับ ออกประมาณ 10% Honda City นะครับ ไฟท้ายตัว C นะครับ ไฟท้ายตัว C รุ่นนี้นะครับ ต้องยกคอนโซลนะครับ ไม่เหมือน Honda Civic City รุ่นก่อนๆนะครับ รุ่นนี้ต้องยกคอนโซล ปี Honda City ปี 2016 เป็น น่าจะอีวารั่วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้ออีวาออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดไม่รอดครับผม และก็จะรื้อแบบไหนนะครับ คันนี้ช่างเพชร โทรไปถามทีมงานนะครับ ทีมงานบอกว่าต้องยกคอนโซลอย่างเดียวนะครับ ถึงจะนำตู้แอร์ออกมาได้ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรต้องยกก็ยกครับผม ไม่มีปัญหาครับผม Honda Civic นะครับ Honda Civic 2016 ปกติ Civic City นะครับ เขาจะออกแบบมาแยกชิ้นนะครับ แต่คันนี้ช่างเพชรดูแล้ว เขาไม่แยกชิ้นให้นะครับ เราจำเป็นต้อง รื้อคอนโซลนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ถ่ายไปลูกค้าดูด้วยนะครับ เพราะว่า ปกติแล้ว Honda จะไม่ได้รื้อเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็น 2016 ขึ้นไป งานใหญ่เลยนะครับ ต้องรื้อกระจัดกระจายนะครับ ถึงจะนำตู้แอร์ออกมาได้นะครับ ตอนนี้ตู้แอร์ยังไม่ออกมานะครับ นี่สีดำๆคือกล่องตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์จะอยู่ด้านในนะครับ ช่างเพชรรื้อคอนโซลออกมานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากนะครับ กว่าจะนำคอนโซลออกมาได้นะครับ ก็ ต้องใช้เวลานะครับในการรื้อแล้วก็ ประกอบนะครับ หรือค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง Honda ไม่เคยออกแบบมาให้ยกคอนโซลแบบนี้นะครับ ก็อาจจะ ตำแหน่ง ไม่เหมือนกับพวก D-Max หรือ Toyota นะครับ ไม่เหมือนกับ Isuzu หรือว่า Toyota นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพิ่งจะออกแบบมาเป็น รุ่นแรก ๆ ที่ทำให้ยกคอนโซลนะครับสำหรับระบบแอร์นะครับ ก็ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับคันนี้ซึ่งช่างเพชรจะต้อง แจ้งลูกค้าใหม่นะครับ เนื่องจาก ช่างเพชรนึกว่ามันจะแยกชิ้นได้นะครับ แต่ ปรากฏว่าถอดออกมาแล้วแยกไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นต้อง รื้อคอนโซลนะครับ รื้อเยอะนะครับ ด้านหน้าก็ต้องรื้อออกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็ จะมีน็อตเบอร์ 12 นะครับ จะเห็นดูตรงนั้นนะครับ มีน็อตเบอร์ 12 2 ตัวนะครับ ต้อง นำ มอเตอร์ปัดน้ำฝนชุดปัดน้ำฝนออกมาด้วยนะครับ ถึงจะ ถอดคานเหล็กง้างออกไปด้านหลังได้นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะนำตู้แอร์ออกมาด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดไม่รอดครับผม อีวาเบอร์เตอร์นะครับรื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อย ไม่รอดนะครับ นี่นะครับ รั่วเป็นน้ำพุเลยนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ สำหรับ Honda Civic 2016 นะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรไปตามหา อีวาตัวใหม่ก่อนนะครับ มาใส่ลูกค้า เดี๋ยวช่างเพชรจะโทรแจ้งลูกค้าก่อนครับว่าจะ ต้อง สั่งเกรดไหนมาให้นะครับ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้เก็บไว้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่า รั่วจริงนะครับ เป็นน้ำพุเลยนะครับ นี่นะครับ ตู้แอร์หรือว่า EVA นะครับของHonda Civic นะครับ Civic 2016 2017 นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ เบิกศูนย์มาเลยนะครับ ลูกค้า ตอนแรกช่างเพชรแจ้งลูกค้าราคาประมาณ 4 ไม่เกิน 5,000 นะครับ <coughs> แต่ช่างเพชรเสนอลูกค้านะครับว่า อะไหล่มี2เกรดนะครับ มีของนำเข้า และก็ของแท้นะครับ วันนี้ต้องลูกค้าต้องการเป็นของแท้นะครับ อันนี้เป็นของแท้แบบติดมา กับรถเลยนะครับ เป็นของ Honda เลยนะครับ เป็นของแท้ 100% ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งลูกค้าต้องการเป็นของแท้นะครับ อะไหล่ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Honda Civic คันนี้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ช่างเพชรเจอมิกกี้เมาส์เริ่มจะทำการบุกรุกแล้วก็ เข้ามาข้างในมีการกัดโฟมแทะโฟมนะครับ ช่างเพชรปิด ทางมิกกี้เมาส์เข้าให้นะครับ เรียบร้อย เพื่อ ไม่ให้มิกกี้เมาส์ บุกรุกเข้ามาได้อีกนะครับ ส่วนวิธีการรื้อ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก มากพอสมควรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ จะไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ เราจะถอดแค่ blower แล้วก็ชักออกด้านข้างนะครับ แต่ Civic 2016 ขึ้นไปนะครับ ช่างเพชรคิดว่า <coughs> น่าจะต้องยกคอนโซลทุกคันนะครับผม โอเคครับ ช่างเพชรขอเวลาสัก1 ชั่วโมงนะครับทำการประกอบคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะตัดภาพไปตอนที่ เติมสารทำความเย็นเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกรอบหนึ่งครับผม Honda Civic 2016 2017 นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเต็มระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มืดแล้วนะครับมืดแล้ว อากาศค่อนข้างที่จะ ไม่ร้อนนะครับ แรงดันฝั่ง low อยู่ที่ 30 psi นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 150 psi นะครับ โดยประมาณ คอมเพรสเซอร์ มีการตัดต่อปกตินะครับ พัดลมแผงคอนเดนเซอร์ทำงานนะครับทำงานดี ส่วนความเย็นด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ พาไปทดสอบกันนะครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนอีวาใหม่ของแท้ด้วยนะครับ ว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำ เหมือนวันแรกที่ออกป้ายแดงมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมา 51,339 กิโลเมตรนะครับ รถน่าจะไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ แต่ระยะการประกันก็คือ หมดไปแล้วนะครับ 4-5 ปีนะครับ รถคันนี้ ก็ การรับประกันก็น่าจะประมาณ 3 ปีนะครับ แล้วก็ 100,000 กิโลอันไหนถึงก่อนก็ คือน่าจะหมดประกันตอนนั้นนะครับ ถ้าช่างเพชร จำไม่ผิดนะครับ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเปิด โร นะครับหมาย low หมายถึงเย็นสุดนะครับ แล้วก็พัดลมเบอร์ 1 2 3 4 เบอร์ 5 นะครับ speed มี 7 speed นะครับ เปิดเบอร์ 5 speed ที่ 5 อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 7 อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่ 20 องศา 20.1 นะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7.7 องศานะครับ ถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไม่ฉ่ำไม่รู้จะว่ายังไงนะ เพราะว่าเป็นคอยล์แท้เย็นเร็วตัดเร็วนะครับ ความทำงานแป๊บเดียวตัดเลยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ มาด้วยอาการเติมยาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ไม่เย็นอีก ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นด้านนอกไม่มีการรั่วซึมนะครับ ถอดตู้แอร์ออกมานะครับ รั่วเป็นน้ำพุเลยนะครับ อย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับ อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7.7 นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดคอมเพรสเซอร์ต่ออยู่ที่ประมาณ 8.0 8.1 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำมากนะครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับ Honda Civic นะครับ กับการรื้อคอนโซลนะครับคันนี้ย้ำอีกทีต้องรื้อคอนโซลนะครับ ตอนแรกช่างเพชรคิดว่าจะแยกชิ้นเหมือนพวก City Civic รุ่นก่อนๆแล้วก็ชักตู้แอร์ออก ถอดมาดูปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ต้องยกคอนโซลทั้งระบบเหมือนพวกโตโยต้าเลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะนะครับกับโตโยต้าแต่ว่าการออกแบบก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันมากนักนะครับ ก็เวลาถอดก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับ Honda ที่ออกแบบมาให้ยกคอนโซลนะครับ ก็จะไม่เหมือนโตโยต้ามากนัก การซ่อนน็อตแต่ละมุมแต่ละมุมก็จะซ่อนแบบแทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ช่างเพชรลืมนะครับ มีไฟกันลื่นนะครับ ไฟกันลื่นอันนั้นต้องวิ่งนะครับ วิ่งสักพักเดี๋ยวไฟก็จะดับไปเองนะครับ ไฟที่โชว์ก็จะมีไฟเข็มขัดนิรภัยช่างเพชรไม่ได้คาดเข็มขัด แล้วก็ไฟหรี่นะครับ ช่างเพชรเปิดไฟหรี่ไว้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะลองไปวิ่งให้ไฟการลื่นถนนดับนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆกับรถรุ่นอื่นๆ มาให้ดูอีกนะครับ วันนี้ช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอลาไปกับ Honda Civic คันนี้นะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ